EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้าย playlist ชั่วโมงนี้กันที่คิดมากของพี่มี่นะคะคุณผู้ฟังอ่ะ บางทีคนเราอ่านหนังสือเราก็คงแบบคุณผู้ฟังเคยหิวแล้วตาลายไหม อ่านเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าเอาจริงแวบแรกอ่านเป็นสปาเกตตี้คาปิบาร่าจะบ้าแล้วใครจะทำสปาเกตตี้คาปิบาร่าวะนี่มันต้องมีปัญหาทางอะไรสักอย่างอ่านถึงขั้นยิ้มแบบปลงๆพี่อ้อมไม่เคยทำให้อ่านผิดหวังอยู่แล้วสปาเกตตี้คาปิบาร่านั่นเป็นคนบ้าแล้วค่ะคุณผู้ฟังไม่น่าจะใช่นะคะแต่ว่าถ้ามันจะใครไปคิดชื่อเมนูก็อีกเรื่องนึง แต่เนื้อมันไม่น่าจะกินได้อะนะจะกินอะไรก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะคุณผู้ฟังเลือกอาหารที่ดีที่เป็นประโยชน์แน่นอนเราก็พูดอย่างนี้แหละว่าเลือกอาหารที่ดีให้เป็นประโยชน์ แต่สุดท้ายเราก็เลือกอาหารที่ชอบอะเอาจริงเรารู้หมดอะไอ้นั่นมีประโยชน์ไอ้นี่มีประโยชน์แล้วเราก็จะบอกว่าของมีประโยชน์บางทีมันรวมออกมาอีกทีแล้วไม่ค่อยอร่อยว่ะไอ้พวกที่แบบว่าอร่อยส่วนใหญ่มันก็ประโยชน์น้อยหน่อยอะไรเงี้ยอะยังอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองยังพอไหวกับคุณผู้ฟังดูแลตัวเองก็แล้วกันซะสำหรับใครคืนนี้อาจจะบอกว่าไม่ใช่ฉลองธรรมดาแต่ชวนคนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะนั่งดูดาวกับเขามันยังก็คงมีดูฝนดาวตกไปด้วยกันคืนนี้มีฝนดาวตกนะคะบางคนบอกทำไมต้องชวนคนอื่นดูด้วยดูก็ดูคนเดียวดิ มันก็มีในบางรุ่นบางคนเขาก็คงยังรู้สึกว่าการดูฝนดาวตกกับใครสักคนนึงมันก็เป็นเรื่องราวดีๆอะไรแบบเนี้ยไม่เกี่ยงแล้วแต่ดูคนเดียวก็ได้คุณผู้ฟังไม่มีใครว่าหรอก อยากดูคนเดียวก็ดูคนเดียวอยากดูกับเพื่อนก็ดูกับเพื่อนอยากนอนยังได้เลยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะคืนนี้ ตีสอง ค่ะ มีฝนดาวตกนะคะให้คุณได้ชมกันในช่วง เทศกาลควันหลงปีใหม่เอาจริงตอนดาวเขาจะมาตกเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นปีใหม่ของชาวโลกเขาก็วิ่งของเขาไปเรื่อยๆเปื่อยๆของเขาไปอย่างนั้นนะเขาก็จะมาตั้งแต่ช่วง ตีสอง จนถึงรุ่งเช้านะคะเขาคาดการณ์นะคะจากนาริตเนี่ยเขาบอกว่ามีอัตราการตกสูงสุดอยู่ที่80ดวงต่อชั่วโมงไร้แสงจันทร์รบกวนเหมาะแก่การสังเกตการณ์แนะนำชมในพื้นที่มืดสนิทใครมีแพลนขึ้นเขาไปตั้งแคมป์พอดีก็อาจจะได้ลุ้นกันก็จริงเวลาที่เราแบบดูในเมืองบางทีมันไม่ค่อยเห็นละค่ะแสงนู่นนี่มันจ้าใช่ไหมแล้วก็มีแสงนั่นนั่น ต่างจังหวัดจะสบายหรือใครที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบแถบที่มันไม่ได้แบบ มีแสงรบกวนเยอะก็น่าจะได้เห็นกันก็อีกเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ ติดตามกันได้ปีนี้ก็จะมีปรากฏการณ์เกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์เยอะอยู่พอสมควรนะคะไม่ใช่โหราศาสตร์นะคะดาราศาสตร์คุณผู้ฟังฟังดีๆแต่เราก็จะโยงกันได้อยู่ดีเพราะเราคือคนไทยไปเรื่อยๆนะเราโยงกันได้ทั้งหมดละค่ะเราก็สนุกแต่อันนี้เป็นเรื่องของ เรื่องทางไม่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ไม่ใช่โหราศาสตร์ละมันเป็นเรื่องของมนุษย์คนปัจจุบันในยุคนี้23 มกราคมจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมใช้เอกสารอะไรเตรียมตัวกันไว้ให้ดีสำหรับใครที่จะไปจดนะคะในขณะที่การเดินทางท่องเที่ยวหลายคนก็ไป7กับ6เพราะอะไร ลืมหยิบขึ้นรถไปคนคืองี้ล่าสุดเห็นลงบอกว่าแม่ลืมลูกไว้ที่หาดบางแสนน่ะนึกขึ้นได้ตอนถึงสมุทรปราการละ เพราะว่ามากัน หลายคันน่ะมากันหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าลูกอยู่ตรงนี้อยู่คันนั้นน่ะบางทีนะเห็นเด็กเขาเล่นกับคนเนี้ยก็นึกว่าอ๋อไอคนที่ลูกเราเพิ่งเล่นด้วยอ่ะ ลูกนั่งอยู่ตรงนั้น ลืมขานไงลืมขานว่าคันนี้5คันนั้น4คันนี้3บวกกันแล้ว12หรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณผู้ฟังคิดไปว่าลูกน่าจะขึ้นรถคิดไปว่าเขาน่าจะจับลูกเราขึ้นรถ ใช่สงสารเด็กเหมือนกันนะเพราะว่า ตอนจังหวะหายตัวพ่อแม่หันไปไม่เจอน่าจะเคว้งคว้างอยู่พอประมาณก็อย่ามองข้ามจิตใจในช่วงนั้นจริงๆนะคะเวลาเด็กหันไปไม่เจอใครอ่ะเขาจะมีความรู้สึกแบบไหนเราตอบไม่ได้เพราะเราอาจจะไม่ได้รู้สึกคนที่รู้สึกคือเด็กนะเพราะฉะนั้นเวลาจะไปเที่ยวกันก็นับกันให้ดีๆกับคุณผู้ฟังอย่าว่าแต่เด็กเล็กเลยที่ลืมบางทีผู้ใหญ่ยังลืมกันเองเลยเพราะว่าคิดแบบเดียวกันนั่นแหละ มันไปแล้วมันไปรถไอ้นั่นพอถึงไอ้นั่นน่ะอยู่คนเดียวอยู่ที่ปั๊มอยู่เนี่ยอ่ะนะคะเพื่อความสนุกในชีวิตไปให้ครบกลับให้ครบนับให้จบนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่กำลังเดินทางกลับตอนนี้นะคะเข้าไปดูบอกว่า M6 ตอนนี้เคลื่อนที่สลับหยุดนิ่งถ้าคุณแวะจอดกันก็อย่าลืมนับให้ครบและเมื่อคุณจะกลับเวลาจะพูดชวนใครกลับอย่าบอกเฮ้ยขึ้นรถทุกคนเดี๋ยวจะมีคนอื่นขึ้นมาด้วยเอาระบุชื่อเฮ้ยไปนี่นี่นี่กลับบ้านเอาแค่นั้นพอเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
แน่นอนนะคะพุทธทอล์กพุทโธพุธหน้าเจอกันเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม 026658373 3 ดีเจของเรารอคุณอยู่ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นวันศุกร์ที่รถก็อาจจะเยอะแต่ไม่ได้มากเท่าศุกร์อื่นๆก็ยังถือว่าเป็นศุกร์ที่รถอาจจะวอร์มๆให้เราหน่อยแต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะในหลายพื้นที่เพราะว่ายังกระจายตัวติดอยู่ตามเส้นทางที่กลับจากต่างจังหวัดหลายๆคนก็ใช้วันนี้ในการเดินทางกลับเข้าเมืองนะคะก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงเพราะว่า จริงๆมันมีอัปเดตมาตั้งแต่เกือบก่อนแถวๆ 4 โมงเย็นแล้วล่ะค่ะมันมีรถบรรทุกทำเหล็กนั่งร้านตกคุณผู้ฟังมันจริงมันเยอะมากเลยนะถ้าขับตามมาเนี่ยถ้ามันหล่นใส่คืออันตรายอย่างแน่นอนถึงมันไม่หล่นใส่มันก็เกิดความเสียหายทางการจราจรอยู่แล้วแต่ถ้าหล่นใส่ใดๆก็แล้วแต่ ประเทศไทยเป็นประเทศมหัศจรรย์นะคะกฎหมายบอกว่าให้บรรทุกของได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่เราก็จะเห็นด้วยตาเปล่าของเราด้วยตาเนื้อเนี่ยว่า มันผิดมันสูงแต่มันวิ่งได้มันไม่โดนจับแปลว่าคนที่จะจับอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันมีคาถาบังตาแล้ววันนี้มันก็หล่นลงมาเพราะมันอาจจะไม่ได้มีการล็อกที่แน่นหนาความปลอดภัยบนท้องถนนแทบไม่มีเพราะฉะนั้นขับรถด้วยความระมัดระวังเว้นระยะห่างกับคันหน้าถ้าคุณเจอรถใหญ่ๆขอให้คุณโชคดีได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเผื่อใครวางแผนจะไปไหว้พระที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่ไหนก็คุณผู้ฟังก็ บางคนก็เลือกที่จะไปไหว้พระเก้าวัดตรงนู้นตรงนี้บางคนก็อาจจะเลือกที่จะไปศาลเจ้านู่นนี่นั่นหลากหลายที่นะคะอีกหนึ่งในที่หนึ่งก็น่าไปก็คือ เราเคยพูดถึงเรื่องนี้นะพี่อันเนอะ ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เป็นศาลออริจิที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นในสารคดีด้วยที่ได้รับรางวัลนะคะที่เป็นหนังสั้นนะเป็นภาพยนตร์ที่เขาทำกัน ก็เป็นบางทีมันน่าเสียดายนะเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราจะรู้สึกเลยว่าเวลาที่เราเห็น วัฒนธรรมเห็นรากเหง้าบางอย่างที่มัน อยู่ได้รวมอยู่ได้กับชุมชนสมัยใหม่มันเป็นความสวยงามเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราเห็นเราไปฮ่องกงเราเห็นเราไปสิงคโปร์เราเห็นเราไปต่างประเทศจะไหนเราก็เห็นนะ แต่ไฉนสิ่งที่เราพยายามไปเห็นไปดูความเจริญของเขาแต่กับของตัวเราเองเรารื้อถอนมันไปซะเยอะซะเยอะซะเยอะน่าสนใจนะคะว่าอะไรที่ทำให้เรารื้อถอนมันมากกว่าที่จะเก็บมันและทำให้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยอยู่คู่กับชุมชนเป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมเป็นแหล่งที่จะทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นใจ ก็น่าจะกลับไปคิดกันเหมือนกันเพราะตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาก็กำลัง พยายามที่จะทำให้มันยังคงอยู่นะคะก็ สิ่งไหนที่สนับสนุนกันได้เอาว่าเราร่วมมือกันได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะเจอกันวันจันทร์เหมือนเดิมนะคะใครใครจะไปไหว้ที่ไหนขอให้คุณไปด้วยใจที่สบายค่ะสวัสดีนะคะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เรื่องราวที่เธอเคยเจอจากเขาที่ทำเธอเสียใจ เวลาก็ดูจะนานแต่นานไม่พอให้ลบไป เมื่อเธอยังสงสัยไม่กล้าจะเปิดใจ อยากบอกว่าฉันรู้ ยังแค่กับความรักยังฝังใจเรื่องเก่า กลัวเจ็บอีกครั้งฉันพอเข้าใจ แต่ว่าฉันก็ไม่ใช่เขาอยากจะขอให้เธอเห็นใจ คนที่ตั้งใจรักเธอ แค่รักฉันเท่าที่เคยรักเขา แค่ปล่อยให้รักของเรามันเป็นไปตามหัวใจ ที่เขาทำเธอเจ็บมาเรื่องนั้นฉันก็เข้าใจ แต่อย่าให้ฉันต้องรับความผิดนั้นเลยแค่รักฉันให้ไม่น้อยกว่าเขา ลบไปได้ไหมเรื่องราวไม่ดีที่เธอพบเจอ อย่าสร้างกำแพงกับฉันเลย เพราะฉันคือคนที่ไม่เคย จะทำให้เธอเสียใจ และจะไม่ทำแบบเขา
รักฉันเท่าที่เคยรักเขา ได้ไหม รักฉันโดยไม่กลัวจะต้องร้องไห้ เพราะฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ยังแค่เก็บความรัก ยังฝังใจเรื่องเก่า กลัวเจ็บอีกครั้งฉันพอเข้าใจ แต่ว่าฉันก็ไม่ใช่เขา อยากจะขอให้เธอเห็นใจ คนที่ตั้งใจรักเธอ